กระจกส่องใต้ท้องรถ ลูกค้าคนไหนกำลังมองหากระจกส่องใต้ท้องรถนะครับ เรามีจำหน่ายอุปกรณ์ safety ขายส่งครบวงจรนะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ส่องใต้ท้องรถนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือกระจกก็เอาไว้เวลาส่องใต้ท้องรถต่างๆตรวจดูวัตถุอันตรายนะฮะแล้วก็ไฟฉายเปิดปิดได้ เอาไว้เวลาสำหรับมองเห็นในตอนกลางคืน จะทำให้เห็นวัตถุอันตรายที่ติดมากับรถไว้เป็น inspection จุดตรวจตาต่างๆ แล้วก็ตัวด้ามเอาไว้เข็นเพื่อส่องใต้ท้องรถรวมกระทั่งส่องด้านบน เดี๋ยวสักครู่เนี่ยจะมาทำการใช้งานให้ดูนะฮะว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ยใช้งานยังไง เจ้ากระจกตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายมาก การใช้งานเนี่ยเราก็เหมือนกับมันจะมีล้ออยู่แล้วเราก็ไถไปตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการจะตรวจ และยังมีไฟฉายช่วยทำให้เห็นในตอนกลางคืนด้วย หากท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ เพราะเราคือผู้ผลิตและจำหน่ายขายส่งอุปกรณ์ safety แบบครบวงจร